สวัสดีครับพี่น้อง และก็สวัสดีไปยังน้าๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่คลองตะกักหรือว่าคลองหกวังน้อยนะครับเด้อ ก็สำหรับหมายนี้เนี่ยผมเคยมาลงครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็คือน่าสิมาลงตอนก่อนปีใหม่มั้งครับ ก่อนที่หมายสิแตก ก่อนที่หมายสิดังนะครับ <laughs> เพราะว่าหมายนี้ก็เป็นหมายดังอีกหมายหนึ่งเนาะครับเนาะก่อนหน้านี้ แต่ว่าพักหลังนี่สิเงียบๆไปเพราะว่าปลาไปเข้าอยู่คลองรังสิตครับ มื้อนี้มีโอกาสมีเวลาก็เลยสิพาพี่พาน้องมาซ้ำหมายนี้ลองเบิ่งครับ แต่ว่าผมมาถึงก็เกือบเที่ยงแล้วครับ พอมาถึงนี่ปรากฏว่าน้าก๊อฟกับน้าแมวเพิ่นตกอยู่ครับ เพิ่นมาตั้งแต่ 7 โมงครับ ก็เบิ่งผลงานเพิ่น โอ้ ก็ถือว่าหมานเอาเรื่องเลยครับ สองคนเพิ่น ได้ทั้งปลานิลโม่ ได้ทั้งปลายี่สกครับ โอ้ หมานมันหมานอยู่ครับ ถ้าใครอยากเบิ่งผลงานน้าแมวก็ไปเบิ่งได้อยู่ช่องไอ้แมวกินปลาเด้อครับเด้อ ส่วนอยากไปเบิ่งผลงานน้าก๊อฟก็สอกินเกลี้ยงครับ ไปเบิ่งผลงานของสองคนเพิ่นได้ครับ แต่ว่าเพิ่นพากันกลับไปตอนช่วงเที่ยงหน่อยๆครับ ผมก็เลยสิมาสวมรอยต่อนะครับ ก็สิมาต่อกะเพิ่นในช่วงเที่ยงและช่วงบ่าย ครึ่งวันบ่ายครับผม เพราะว่าเพิ่นบอกว่าปลามันเข้าดีอยู่ครับ ก็เลยสิมาอาศัยต่อกะในช่วงบ่ายครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเฮามาผสมเหยื่อที่เฮาสิใช้มื้อนี้กันก่อนครับ ว่ามีส่วนผสมหยังแน่ ก็มีมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับมื้อนี้นะ อนาถาขนาด <laughs> เหยื่อก็ได้บ่ได้เตรียมมาครับ ก็คือส่วนผสมผมก็สิมีแค่สี่อย่างครับผม แต่สี่อย่างนี่ก็ตกทุกคลิปทุกคลองแหละครับผม แต่ส่วนแรกก็คือสิเป็นลำระเบิดตัวหนังสือสีกับด้านนะครับเด้อ ก็ส่วนสองก็สิเป็นมะขวิดดำครับ สิเหลือมาหน่อยเดียว แล้วก็ไผ่เขียวครับผม ก็เหลือมาอย่างละหน่อย และส่วนที่สี่ก็เป็นปังขาวครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยครับ มื้อนี้มันอนาถาครับ มีเหยื่ออย่างละหน่อย เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันก่อนครับ มาพี่น้องมาผสมเหยื่อกันก่อนครับสำหรับส่วนแรกที่ผมจะใส่ก็คือ ลำระเบิด แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยสิบ่ใส่ทั้งถุงนะครับเพราะว่า ส่วนผสมอีก3อย่างผมมันมีแค่อย่างละหน่อยนะครับสิใส่แค่ครึ่งถุงพอมื้อนี้ <laughs> มันเหยื่อมันไม่ได้เตรียมมาครับ ใส่จะกะเอาประมาณ ครึ่งถุงพอครับเพราะว่ามัน ถ้าใส่หลายๆเพราะมันสิ เกินส่วนผสมอย่างอื่นนะครับเพราะว่าอย่างอื่นมันมีอย่างละหน่อย ใส่ไปหน่อยนึงครับผม ก็เหลือไว้ไปตกที่หน้าต่อครับ ก็ ส่วนที่สองก็ เอาสีใส่ปังมกขิดครับ มันเหลืออยู่หน่อยเดียวก็สีใส่ให้หมดเลยพี่น้องเนี่ย ใส่ตามมีตามเกิดมาเนี่ยนะครับ มันอยู่หน่อยเดียวพี่น้องเลย มันเหลือจากที่ก่อนๆนะครับ ใส่มาเลยครับ มีแค่ไหนครับ ใส่แค่นั้นแหละครับ ส่วน สามกับ ตังไฟเขียวครับผม นี่ มีหน่อยเดียวคือกันครับผม ใส่ให้หมดเลยพี่น้อง <laughs> เมื่อนี้บริกะแล้วครับมีแค่ไหนใส่แค่นั้นเพราะว่ามีมาอย่างละหน่อย ส่วนที่สี่พี่น้องไงคุณนะ นมปังก็มีหน่อยเดียวพี่น้องไงใส่หมดเลยอึ๊บ ว้า นี่ละ คือส่วนผสมเท่ากันมีแค่สี่อย่างนี้พี่น้องไง ว่าจะได้ใส่นะครับ พอใจแล้วครับมันประมาณก็ยามัน ว่าจะได้ใส่ก็พอใจแล้ว ที่เหลือก็ คลุกเข้าให้เข้ากันครับผม แล้วก็ผสมน้ำหน้าไม้ตกได้เลย ก็คือส่วนผสมที่ผมใส่ หลักๆในทุกๆคลิปก็มีแค่สี่อย่างนี้ครับ ส่วนในหน้าท่านใดจะใส่อย่างเพิ่มก็ ใส่ได้รสได้ครับ อยากใส่ นมจืดอยากใส่กะทิอยากใส่น้ำหมักลูกยอ อยากใส่ แยมโลอยากใส่กาบมะพร้าวใส่ อีกอย่างก็แล้วแต่พี่น้องใส่ไปเลย อยากใส่อย่างไร ก็คือส่วนผสม ของเหยื่อตกปลามันไม่มีอย่างตายตัวนะครับเนาะ ใครอยากใส่อย่างเพิ่มก็ใส่ได้เลยครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะส่วนผมมันใส่สี่อย่างนี่ครับ บ่มักยุ่งยากนะครับ ก็คือคลุกเข้าผสมไอ้กันหน้าไม้ครับคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็ผสมน้ำหน้าไม้ตกเลย ก็คือ เหยื่อผมก็บ่มีอย่างไรเอาง่ายๆเขาว่าครับว่าจะได้ผสมเหยื่อปั้นเหยื่อความไม่ลงน้ำก็พอครับ ที่เหลือปลาบุกินคือเรื่องของปลาครับบ่แม่นเรื่องของเขา <laughs> นี่ครับผม คลุกเข้าให้เข้ากันประมาณนี้ก็ผสมน้ำหน้าไม้ตกเลยครับผม ส่วนตะกร้อที่ใส่ก็ เป็น ตะกร้อจิ๋ว2 เซนนะครับ นี่ครับกระเม็ด2ดวงบนกระล่างกระเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมครับผม ก็คือส่วนคันเบ็ดที่เขาใส่ก็เสียมาแค่5 คันครับก็สุดท้ายกิน ก็คือเป็นคัน SNS ยาว7 ฟุตเวท8.15 ส่วนลอกก็เป็นลอกมาปลา 73i ครับผม ก็คือเหยื่อและอุปกรณ์เขาก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปชมสภาพหมายกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งพอดีครับพี่น้อง การลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม กลับมาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับว่ามื้อนี้สิมีผลงาน มาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่ามื้อนี้ก็มาลงต่อจากไอ้ นักกอล์ฟกับหน้าแมวนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นพากันกลับไปช่วงเที่ยงน้อยๆครับกะครึ่งมื้อเช้านี่เพิ่นหมานไปแล้วครับ ส่วนผมนี่มาต่อกะ ครึ่งวันบ่ายครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมสภาพหมายโดยรวมกันก่อนครับพี่น้องว่าสภาพหมายของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันก่อนครับ เดี๋ยวมาชมสภาพหมายกันก่อนครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ สภาพหน้าไม้ของเขาครับพี่น้อง น้ำในคลองนี่ลดเยอะมากๆเลยครับ บางจุดบางช่วงนี่ก็เป็น คืออย่างเพิ่นมาลากอวนเอาไอ้ผักตบผักหยังขึ้นเห็นไหมครับ นะครับ เครื่องมือเศร้าเนี่ยนะก๊อบกับน้าแมวนะเพิ่นหมานอยู่ครับ ส่วนผมมาต่อกะเครื่องวันบ่ายในบ่ฮู้สิเป็นจังไดครับผม สภาพไม้ดูลมเฮาก็ประมาณนี้ครับ ก็สิมาอยู่ใต้ต้นสำสายนะครับแต่ก่อนมันก็ห่มอยู่หรอกครับแต่ตอนนี้ <laughs> ใบมันหล่นหมดแล้วครับพี่น้อง นะ ก็ มาลุ้นกันต่อครับผมครึ่งวันบ่ายของเฮามื้อนี้สิมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับผม ป่านี้น้อยเต็มแรกแห้งหวานมาแล้วครับพี่น้องโอ้กำลังลงเมื่อกี้นี่ครับผม โอ้คืออยู่พี่น้อง เต็มแรกไม่ต้องรอนาน หนึ่งเต็มครับผมลุ้นกันต่อครับ แต้มสองมาแล้วครับพี่น้องโอ้ยยยสิลุดตกนะ แต้มสองครับผมปลานิลน้อยแต้มสองโอ้ ปลาส่งกินอยู่ครับแต่ตอนนี้มืดตึ๊บมาแล้วเดี๋ยวนี้ หรือฝนสิตกบ่ครับคือฮ้อนเอาเนี่ย มืดมาแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ย รอดฝนมาเนาะพี่น้องเอ้ย แต้มสองครับ คันนี้ปลานิลน้อยแอบติดครับพี่น้องถึงว่าดึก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 ตั้งนานแล้วครับแต่ตอนนี้ <laughs> โอ้ย สงสัยฝนสิตกแห้งไหมนี่พี่น้องเอ้ย แต้มสามครับผม ปลานิลน้อยแต้มสี่ครับพี่น้องโอ้ น้ำลดมีปลากินอยู่ตัวพี่น้องเอ้ย เบอร์อีกหนึ่งแต้มครับ ดึงอย่างแห้งนึกว่าสิตัวเป็นโลพี่น้องไง <laughs> จนสะดุ้งวันเมื่อกี้นี่ เอาไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ดึงอย่างแห้งนึกว่าสิปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้มันหมุนมา <laughs> ปลาน้อยขยะมันครับผมดีกว่าดังเงาครับเต็มใดแล้วบ่ฮู้ครับเต็มหาเต็มหกเลยเขาถ่ายอยู่พี่น้องลุยกันต่อครับ ปลานิลน้อยไซส์เดียวกันหมดเลยพี่น้องเลย โอ้ วาสนาเฮาคือสิได้ซ้ำนี่แหละครับ ตัวนี้ใหญ่คือสิบ่ได้น้ำเพิ่นดอก <laughs> เบอร์อีกหนึ่งแต้มครับผม กัน1 ชั่วโมงแรกผ่านไปครับพี่น้อง กับปลาก็ว่าได้ปลานิลน้อยมาหกเจ็ดตัวอยู่นะครับเนาะ กับตัวบ่ใหญ่ก็ยามันครับผม ดีกว่านั่งเหงาหั่นนะ <laughs> บ่คิดบ่ฝันว่าน้ำคลองลดขนาดนี้สิมีปลากินครับผม มีแต้มมีตัวมีผลงานก็ดีใจแล้วครับมื้อนี้นะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อในชั่วโมงที่ 2 และชั่วโมงต่อๆไปครับผม ว่าผลงานของเฮาครึ่งมื้อในมื้อนี้สิมีผลงานมากน้อยขนาดใดอ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม เสียงไหลพี่น้อง มาอยู่ใจครับ ดึงอย่างแฮงเมื่อกี้นี่ โอ้ย เสียง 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 อ่ะ ลุ้นกันใหม่ครับผม เดี๋ยวใส่เบ็ดคือซกหย่อนๆพี่น้อง เดี๋ยวผมไปลองเอาเบ็ดขึ้นผมก็ดู เผื่อมีปลาติด มีปลาติดอีหลีครับพี่น้อง ถึงว่าสายหย่อนๆครับ โอ้ ได้การนี่กัน อันนี้น้อยอีกหนึ่งแต้มครับ ปลานิลน้อยไซส์เดียวกันหมดเลยครับพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้ สิมีไซส์ดีๆงามมากินเป็นเฮาเนี่ยบ่พี่น้องเอ้ย บัดเพิ่นคือได้ทั้งปลานิลโม่ ได้ทั้งปลายี่สกอะ เฮาบัดคือได้แต่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย ไซส์เดียวกันหมดมื้อนี้ เอ้า ลุ้นกันต่อครับผม เผื่อสิมีไซส์ดีๆงามมากินเป็นเฮาเลย ลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครับอีก 5 นาทีครับพี่น้อง คือมืดตึ๊บมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยคือบ่เนาะบาดทีนี้ โอ้สิรอดฝนอยู่บ่ โอ้พี่น้องเอ้ย เอาลุ้นกันต่อกันฝนสิตกครับพี่น้องเบิ่งสมนี่ยังสิบ่รอดฝนนี่แหละครับมื้อนี้อ่ะ ลุ้นกันต่อครับผม มาอยู่จ้อยครับพี่น้องเสียงหลาย <laughs> เรื่องทำไมครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยดึงอย่างแห้งนึกว่า10 ตัวเป็นโลพุ่นแหละโอ้ วาสนาพี่น้องเอ้ย ใส่นี่ใส่เดียวเลยครับผมโอ้ ลุ้นกันไหมครับ ฟ้าห้องทึมทำทึมทำมาเลยพี่น้องเอ้ยคือบ่เนาะครับผมโอ้ แต่ได้เปียกฝนรถมื้อนี้ครับ ลุ้นกันต่ออีกสักพักครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพอากาศพี่น้องเอ้ยคือบ่ล่ะ บ่นะครับ บ่นะฟ้าห้องทึมทำทึมทำทึมทำอยู่พี่น้องเอ้ย บ่นะ คือบ่ล่ะครับปัดที่นี่ มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ยบ่นะ โอ้ ตาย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 มาถึงมือเนาะบัดนี้ ฝนสิตกข้ามหัวแล้วพี่น้องเอ้ย บ่นะ มืดตึ๊บเลย โอ้ ตายแล้ว มา มา มาลุ้นกันต่ออีกสักพักพี่น้องก่อนฝนสิตกครับผม เซ็งหลายพี่น้องเอ้ยฝนสีแจ้งเกิดฝนมาคุ้มกำเนิดสงัดพี่น้อง <laughs> ล้มมาแล้วบัดนี้ทั้งฟ้าห้องทั้งล้มบัดนี้บ่รอดแท้ครับผมโอ้ยจังไหนเนาะ เดี๋ยวเก็บเข้าเก็บของใส่รถไว้ซะก่อนครับพี่น้องเตรียมพร้อมกัน แต่ว่าเบ็ดยังบ่เก็บหรอกครับเอาไว้นี่ก่อน เก็บแต่อุปกรณ์อย่างอื่นครับผม <laughs> เก็บของกันครับ โอ้ลงเม็ดเลยครับพี่น้องเอ้ย มีป่าพี่น้อง ปลานี้น้อยอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้องปลานี้แอบติดครับ ผมครับผม ไปหลบอยู่ในรถผมครับคอยรถออกจาก ใต้ห่มต้นไม้นี่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาก็สิกินฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย เสียงไหล บวกปลานี้น้อยหนึ่งแต้มครับ อยู่พี่น้องอยู่ไปไหม ปลากระสิกินฝนกระสิตกพี่น้องเอ้ย โอ้บวกอีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่ข้าวกรอบ ใส่ปลาเค็มพี่น้อง ไปอีกหนึ่งแต้มครับ ขั้นสุดท้ายมีการพี่น้อง มาอีกแต้มพี่น้องไอ้สองแต้มติดเลยครับผมถ้าฝนมาตกนี่ได้ลุ้นกันยาวๆเลยพี่น้องไอ้ โอ้ปลากระซุกกินเรื่อยๆอยู่ครับผมแต่เสียอย่างเดียว ไส้มันไม่ค่อยใหญ่ครับผม ดูอีกหนึ่งแต้มครับ คันนี้ก็ยังมีปลากินนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมล่อขึ้นดูครับ มีปลาอย่างดีครับ โอ้ โอ้ เป็นปลาตะเพียนไซส์งามๆเลยครับพี่น้องโอ้ปลาตะเพียนตัวแรกของมือเลยครับผม โอ้ไซส์งามๆเลยครับผม สามแต้มติดเลยพี่น้องนี่สุดยอดเลยครับผมโอ้ฝนจะตกเท่เลย <laughs> จะได้ตกปลาต่อนี่อ่ะวงอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวน้อยเดียวยังแม่นแห้งดีพี่น้องเอ้ย มันสิบ่มีตัวใหญ่ๆมากินเบ็ดเฮาได้บ่พี่น้องเอ้ย ใส่เดียวกันเบ็ดมือเลยครับวันนี้นะ ไว้หนึ่งแต้มครับ ใส่เดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยมือนี้ไหม โอ้โห ปัดปลาครับใส่เดียวล้วนๆใส่ใหญ่ๆใส่ดีๆงานในบ่มีหลงมากินเป็นเอาเลยครับวันนี้เนี่ย ไปอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 4 โมงตรงแล้วครับพี่น้องก็ลงเหยื่อสุดใหม่ไปอีกสุดหนึ่งครับผม กลับมาลุ้นกันต่ออีก สักแป๊บครับผมกลับมาลุ้นกันต่ออีกสักน่าจะสัก 5 โมงนี่แหละครับเดี๋ยวค่อยกลับ เพราะว่าเบิ่งตอนนี้สงสัยบ่ตกเลยแหละพี่น้องฝนนะเมื่อกี้ทั้งมืดทั้งครึ้ม ทั้งลมทั้งฝนลิ้นทั้งฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ยโอ้ย สุดท้าย เงียบกิ๊บ รู้สึกเหมือนจะโล่งๆแล้วพี่น้องบ่ตกเลยแหละโอ้เสียงไหลคนกำลังสิแจ้งเกิดฝนก็ ฟ้าฮ้องฟ้ามืดมาคุ้มกำเนิดสงั่นเสียงไหลครับผม <laughs> ก็มาลุ้นกันต่ออีกสักแป๊บครับผมลงเหยื่อสุดใหม่ไปแล้วเผื่อมีผลงานเพิ่มเติม แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยไส้เดียวกันล้วนๆเลยครับปลานิลเฮา ก็มาต้องมาลุ้นกันต่อครับอีกสักชั่วโมงที่เหลือครับผมเผื่อมีไส้ดีๆงามๆมากินไปเท่าไหร่ ไปลุ้นกันต่อครับ ตั้งแต่เที่ยงกว่าๆจน4 โมงครับพี่น้อง ไส้เดียวกันมัดครับมื้อนี้ โอ้ยปานป่าคัดไส้ ไส้ใหญ่ๆนี่หน้าแมวกันนะก๊อปเอาไปหมดแล้วมั้งพี่น้องเลยเหลือแต่ไส้นี่พ่อขับไปครับ ตัวอีกหนึ่งแต้มครับ ปลาตะเพียนน้อยอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้องสองแต้มตีเลยครับอ่ะลุ้นกันต่อครับ โอ้ ฝนก็คือส่งลงเม็ดพี่น้องบาดที่นี่ โอ้ย จักจังไหนดอกพี่น้อง แต่ว่าสินั่งอีกสักแป๊บฝนก็สิลงเม็ดไปนี่ โอ้เปียกซะเนาะพี่น้องเลยโอ้ยเสียงหลายเสียงหลาย อ่ะลุ้นอีกกันต่ออีกสักแป๊บครับผม ปลาคัดไส้เลยครับพี่น้องในมือนี้นะ ไส้น้อยล้วนๆ <laughs> ไปอีกหนึ่งแต้มกันกลับบ้านครับ ปลากระสกินฝนกันลงเม็ดครับพี่น้องตอนนี้เราโอ้เซ็งไหล เดี๋ยวผมเก็บของกันครับผม ฝนลงเม็ดไปแล้วอากาศเย็นใจจ้อยนะบรอดให้ครับผมบวกอีกหนึ่งแต้มคนกลับบ้านครับ นั่นอีหลีพี่น้องเลย นั่น โอ้ไส้นี่ก็ยังไข่แน่อยู่พี่น้องเลย โอ้ทางวันกับมีน่าจะมีตัวนี้นะมั้งครับ ไส้ดีกว่ามูล <laughs> ที่เหลือไม่ได้ตัวน้อยๆ เอาบวกอีกหนึ่งแต้มกลับบ้านครับผม สำหรับการมาเช็คหมายคลองตะกักหรือว่าคลองหกวังน้อยของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับเนาะ ก็มีแต้มมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรครับ แต่ว่ามันหักไซส์น้อยแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ สงสัยปลาใหญ่เพิ่นเอาไปเบิดแล้วครับผม สงสัยน้าก๊อฟกับน้าแมวเอาไปเบิดแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นได้ปลานิลโบโบอยู่นะครับ แล้วก็ปลายี่สกตัวน่าสิเกือบ 2 โลอยู่ครับ เพราะว่าผมเป็นคนตักให้เพิ่น กับเพิ่นก็หมานอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามาแต่เช้าเนาะ เพิ่นมาลงตั้งแต่ 7 โมงครับ ถ้าไผอยากหมานก็มาลงแต่เช้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมนั่นมาลงก็เที่ยงกว่าแล้วครับเนาะ เที่ยงครึ่งครับ ก็มีเวลาครึ่งวันบ่าย ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งครับ ก็ใช้เวลาตกเลยประมาณ 4 ชั่วโมง ก็ถือว่ารอดแห้วครับผม แต่ว่าตอนนี้บ่ไหวนะครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันเลยครับ ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดใดในมื้อนี้อ่ะ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานคลองตะกักหรือว่าคลองหกวังน้อยของเฮาในมื้อนี้ครับผม ก็ถือว่ามีแต้มมีโต มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรนะครับเนาะ ก็ถือว่ารอดแห้วอยู่ครับมื้อนี้นะ ผลงานเฮาก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนมาแล้วครับพี่น้อง จักสิทันหรือบ่ทันครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ท่านหน้าท่านใดสิตามมาเทสมาลองหมายนี้ก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์คือเก่าด้วยครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ทันแน่ๆพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ท่านหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม โจ้คนทำมาหากินเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้า ส่วนจะเป็นหมายใดและที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ